มีคนบอกว่าผมตกอับเพียงเพราะว่าผมมาเป็นพ่อค้า ถ้าอย่างนั้นจะขายให้เต็มที่เลยมานี่ <laughs> และสิ่งที่จะขายนั่นก็คือสิ่งนี้ครับ นี่คือไส้กรอกอีสานแซบบักคัก ป๊าด เนื้อหมูเน้นๆ ไม่มีสิ่งอื่นมาผสมเลย แล้วรอบที่แล้วเนี่ยผมรีวิวของแบรนด์นี้ไปเรียบร้อยแล้ว มันเป็นแหนมหนังหมูแซบบักคัก รู้ไหมคลิปนั้นน่ะ ผู้คนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยมาก และแค่คลิปเดียวทำยอดขายไปทั้งหมด 3 ล้านนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอร่อยมาก คอนเฟิร์มแล้ว ว่าเนี่ยของแท้ แบรนด์เนี้ยของแท้ครับ แซบบักคักโดยแม่หนิงนะครับ ซึ่งวันเนี้ย อันเนี้ยมันจะต้องทานกับอะไรรู้ไหมครับ ข้าวเหนียวก็ได้เนาะ แต่จะกินอย่างนี้ก่อนได้ไหมอะ กินเฉพาะไส้กรอกก่อนได้ไหม ดูใกล้ๆเลย แน่นๆเลยเนาะ แน่นๆเลยเนาะ หนึ่ง สอง อื้อหือ อื้อหือ ทุกคน ขิงดองนิดนึงอะเนาะ เนี่ย เอาชิ้นเล็กๆก่อน ทานกับข้าวได้ เอาเข้าไมโครเวฟ เอาเข้าหม้ออบไร้น้ำมัน เอาไปทอด เอาไปย่าง หรือห่อใบตองก็ได้ กินกับข้าว กินเล่นได้หมด ที่สำคัญ ครึ่งกิโล มีประมาณ 12 ลูก ครึ่งกิโลเนี้ย ราคาปกติเขาขาย 200 กว่าบาทนะ ล่าสุดแม่หนิงมาไลฟ์สดด้วย ก็เลยบอกว่า คุณเอ ถ้างั้นน่ะ ถ้าคุณเอจะเอามาขายต่อ จะมาบอกทุกคนน่ะ เฉพาะช่องคุณเออะ ครึ่งกิโลไม่ต้องขาย 200 กว่าหรอก เอาแค่ 100 ต้นๆก็พอ เพราะฉะนั้นทุกคน ถ้าเห็นคลิปนี้อยู่ ดูในตะกร้านะ รีบจิ้ม รีบกด อร่อยมาก กดให้กับตัวเอง หรือกดไปให้กับคนที่เรารัก ให้พ่อให้แม่ก็ได้ มันแซ่บแฮงอีหลี อ่ะ ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ อีกสักลูกนึง อีกสักลูกนึง ปึ้ง อื้อหือ ควัน ดูควันน่ากินเนาะ กิน ทุกคนมันอร่อยมาก มันจะมีความเปรี้ยวเบาๆ แต่ความนัวเนี่ย เต็ม 10 ให้ล้าน แซ่บ รีบเลยครับ